สกอร์4-3ครับ
ลูกดี 3
สกอร์5-3นะครับ โอ้โหเสิร์ฟดีมากครับ นี่ค่ายใหม่นะครับมาแรงนะครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับจะเป็นกระติ๊บนะครับกับ นิกนะครับ ตอนนี้ดูเดือดมากครับ แต่ละทีมนะครับ ค่ายใหม่กำลังมาแรงครับปะทะเจ้าบ้านนะครับ สนามพุทธบูชานะครับ39นะครับ
6-3
6-3นะครับ โอ้โหนิกเตะออกครับตรงนี้
พร้อม7-3
สกอร์7-3นะครับ เปลี่ยนทรงครับ
3-7
สกอร์3-7นะครับ เสิร์ฟโดยน้องนิกนะครับพุทธบูชาครับลูกนี้ เอาแล้วครับแตกเหมือนกันนะครับ สกอร์ตอนนี้4-7แล้วนะครับ สกอร์เริ่มไล่มาแล้วครับ น้องนิกออกลูกเสิร์ฟแล้วนะครับตอนนี้
4-7
สกอร์4-7นะครับ
ดี
ครับลูกเสิร์ฟน้องนิกมาแล้วนะอีกหนึ่งลูกนะ
กีฬาลงสนามครับ5-7
สกอร์5-7แล้วนะครับ ถือว่าไม่ห่างนะ มายกอย่างนี้สวยงามครับ โอ้โหเล่นดีมากครับ
เอาครับ7-5
7-5 เปลี่ยนทรงนะครับ น้องนิกตัดสินใจแตะหยอดนะครับตรงนี้
พร้อม5-7
สกอร์5-7นะครับ มาอีกหนึ่งแต้มแล้วนะครับ
ผมนิดนึงนะครับต่อจากนี้นะครับขอบคุณนะครับ นี่นะครับ
ครับ
6-7
สกอร์6-7นะครับ มาครับถึงเสิร์ฟเจ้านิกบ้างครับ โอ้โหเสิร์ฟดีมากครับตรงนี้
ช่วงนี้เพื่อนดูไม่ทันเลยนะครับ นี่ นิกบางมดนะครับ
เอาครับ รับลูกเสิร์ฟน้องนิกไม่ได้นะครับ น้องนิกถือว่าเสิร์ฟหนักมากนะครับ
ชลบุรี
เสิร์ฟซ้ายถือว่า
ย้อนหลังไปก่อนโควิดมานี่นะครับ
หนักหน่วงดีครับ
เบอร์ต้นๆเลยนะครับของประเทศไทย นะครับ 7 เท่า
7-7นะครับ เอาครับแก้ไปก่อนครับเจอ นิกว่าไงยอดเอาติดเกี่ยวครับ เอาครับ ถือว่ายังไม่ได้แต้มนะครับน้องนิกตัดสินใจผิดนะฮะลูกนี้ วันนี้ครับ สนามพุทธบูชาคนเยอะมากนะฮะ
พร้อมครับ โอเคครับ เท่า
7-7นะครับ เอาครับลูกเสิร์ฟไม่ทำงานแล้วครับฝั่งนี้ ตอนนี้โมเมนตัมไปทางฝั่งเจ้าบ้านแล้วครับ
7 เท่า
7-7นะครับ เอาแล้วครับได้อีกหนึ่งแต้มแล้วนะครับ8-7แล้วนะครับ น้องนิกถือว่าเสิร์ฟหนักจริงๆนะครับ ฝั่งนี้รับลูกแต่ละทีถึงกับ4นะฮะ ตอนนี้นะครับแอดมินต้อง ขึ้นไปอยู่ที่สูงนะครับเนื่องจากอยู่ข้างล่างไม่ได้นะครับคนเยอะเกินนะฮะ วันนี้นะครับคนมาเยอะมากนะครับสนามพุทธบูชานะครับ เป็นแมตช์อำลาของจ่าเชียนนะฮะ เนื่องจากจะให้คนอื่นมาทำแทนนะครับ8-7ครับ นี่ว่าไงลูกนี้เอายังอยู่ ไหลมา โอ้โหถือว่าตีดีนะครับ
ขยับสักนิดนึงนะครับฝั่งนี้นะครับขอบคุณนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับ 7-8
สกอร์7-8นะครับ เอาครับไม่ข้ามนะครับตรงนี้ เอาครับมาชมเกมกันต่อนะฮะ
8-7
สกอร์8-7นะครับ
7-8
สกอร์7-8นะครับ มองแทบจะไม่เห็นสนามนะครับ เอาแล้วครับฝั่งนี้ก็เกิดอะไรขึ้นครับ รู้สึกน้ำหนักเท้ายังไม่ได้หรือเปล่าครับ
8-7
สกอร์ตอนนี้8-7นะครับ เราเปลี่ยนทรงกันครับ
7-8
สกอร์7-8นะครับ ต้องขออภัยนะครับอาจจะไม่ได้เห็นสนามนะครับ โอ้โห ไม่ข้ามอีกแล้วครับ น่าเสียดายครับลูกนี้ครับ
เรียนไปวัดลูก8-7
สกอร์8-7นะครับ โอ้โห
ได้แต้ม
เจ้านิกเสิร์ฟดีมากนะครับ
ต่อ7
สกอร์9-7แล้วนะครับ ลูกเสิร์ฟน้องนิกเนี่ยมีผลนะครับ โอ้โหเกือบข้ามครับตรงนี้
7-9
7-9นะครับ โอ้โหน้องนิกทำดีครับลูกนี้
นะครับ9-7
9-7นะครับ โอ้โห
ได้แต้ม
หนักจริงๆครับลูกเสิร์ฟเจ้านิกครับ
10-7
สกอร์10-7แล้วนะครับ ลูกเสิร์ฟน้องนิกนี่มีผลนะครับ โอ้โหน้องจะวัดหัวเน็ตอย่างเดียวเลยนะฮะ
7-10
7-10แล้วนะครับ โอ้โหน้องนิกเล่นดีนะครับลูกนี้
โอ้โห นี่แหละครับ ไม่มีปัญหาที่ ต่อ7
สกอร์10-7นะครับ ถือว่ายังทำดีอยู่นะ
ต่อ10
สกอร์7-10นะครับ
ได้แต้ม
ได้อีกหนึ่งแต้มแล้วนะครับ
8-10
8-10แล้วนะครับ ถือว่าไม่ห่างนะครับ2แต้มนะครับ เอาเลยครับไม่ข้ามครับตรงนี้
10-8
สกอร์10-8แล้วนะครับ มาชมลูกเสิร์ฟน้องนิกครับ จะไปทางไหนครับลูกนี้ โอ้โหไม่ข้ามครับลูกนี้
พร้อมครับ
เอา
8-10
สกอร์8-10แล้วนะครับ
ก็ดี
เตะดีนะครับลูกนี้ สกอร์10-5นะครับไป10-8นะครับ โอ้โหน่าเสียดายครับนะ เกือบได้แต้มนะครับฝั่งโน้นครับ
กระติ๊บยังลุกเอง
กระติ๊บทำพลาดเองนะครับตรงนี้
ไม่แน่เลยอาจเกมเปลี่ยนเลยเนี่ย
8-10
สกอร์8-10นะครับ โอ้โหเสิร์ฟดีครับตรงนี้ครับ
อาจจะเกมเปลี่ยนเพราะลูกนั้นแหละ
ต่อ10
9-10แล้วนะครับ เริ่มไล่มาเรื่อยๆแล้วนะครับฝั่งนี้ครับ
แล้วก็
ตะกร้อออกนะครับ
เดี๋ยวกันช้าๆนะครับใจเย็นๆนะครับทำได้นะครับ10-9
สกอร์10-9นะครับ โอ้โหน้องนิกวาดขาไม่ขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ครับ
เสิร์ฟเองค่ายเองก็มีโอกาสวาดขาไปขึ้น
น้องอาจจะเหนื่อยหรือเปล่านะฮะเนื่องจาก ต้องเสิร์ฟเองข้ามเองนะครับ แล้วอีกอย่างก็น้ำหนักน้องเยอะมากนะครับ
พร้อม9-10
โอ้โหน่าเสียดายครับตรงนี้ ถ้าข้ามนี่ น่าจะมีแต้มแล้วครับ
ดูต่อไปดูเลยน้องนะครับเช็คใจนะครับ
สกอร์10-9นะครับ เอาละลูกเสิร์ฟเจ้านิกทำงานครับ โอ้โหลูกนี้ครับ น่าเสียดายครับ
เบรกใหญ่ๆที่เตะเขาอย่างนี้ไง ชนะหมด
11-9แล้วนะฮะ นี่โอ้โหน่าเสียดายครับลูกนี้ ถ้าข้ามนี่บอกเลยครับ
เตะกับ
น่าจะได้ยืนมองนะฮะ
สองเซตสามเซตรวดเลยนะ
9-11แล้วนะครับ
ไม่ผ่านแล้วลูกแบบนี้
11-9แล้วนะฮะ ดูน้องนี่เวียงลูกนี้ครับโอ้โหรับแทบไม่ทันนะครับ ได้มาอีกหนึ่งแต้มนะครับเป็น12-9แล้วนะ วันนี้เจ้าบ้านจะคว้าชัยไปครองหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่า น้องนิกจะให้คำตอบนะครับ
ทำไมเสื้อดำมาอยู่ฝั่งนี้
ลูกเดียวเกมนะครับ12-9นะฮะ เกม13ไม่ดิวนะครับ โอ้โหเกมจริงๆนะครับ ลูกเสิร์ฟน้องนิกถือว่า ได้ผลนะครับ นี่ครับสรุปนะครับ ค่ายพุทธบูชานะครับเอาคว้าชัยไปครองนะครับ ด้วยสกอร์13-9นะครับ